สวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกับผม hossalonso ครับ ในรายการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับลิเวอร์พูลครับ สบายๆเลยครับ ตามสไตล์ของผมมาพูดคุยมาเล่าให้ฟังครับ และในคลิปนี้เนี่ยก่อนอื่นที่จะไปเจอกับเนื้อหาของผมนะครับ สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่คลิปออกก็คือ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับที่เข้ามาดูแล้วก็ให้การติดตามใน channel นี้ของผมนะฮะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตที่ดี และมีเงินทองไหลมาเทมา ตลอดปีและตลอดไปด้วยนะครับ ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านที่กรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดอื่นๆ ก็ขอให้เดินทางกันโดยปลอดภัยและเตรียมตัวกลับมาเผชิญโลกแห่งความจริงครับ ชีวิตการทำงานของเราหรือใครที่ยังเรียนอยู่ ก็ขอให้ตั้งใจกับทุกสิ่งอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ อ่ะ เนื้อหาในคลิปนี้อย่างที่ปกได้ขึ้นไว้แล้วนะครับ พูดถึงชายคนหนึ่งครับ ชายคนนี้โคตรวิเศษเลยครับ สำหรับชายที่ชื่อโมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับ ผมไปเจอเนื้อหาของ The Athletic นะครับ ที่เขียนโดย แอนดี้ โจนส์ กับ เลียม ไทม์ นะครับ เขาพูดถึงโมฮาเหม็ด ซาลาห์ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ซาลาห์เล่นดีมากๆ และเล่นดีเหนือกว่าใครๆในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของลีกสูงสุดอังกฤษเลยนะครับ สถิตินี้นับในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ เขาว่าไงบ้างครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน อาจจะนานหน่อยนะ ผมว่าคลิปนี้น่าจะมีหลัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยครับ พยายามจะคัดย่อและเอาจุดประเด็นสำคัญเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน มันมีคำถามหนึ่งครับที่ว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในตอนนี้เป็นผู้เล่นแนวรุกที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วหรือยังครับ ตัวเลขที่ซาลาห์ทำได้นะครับจากเกมล่าสุดในนัดที่บุกเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมันทำให้เกิดสถิติหลายต่อหลายอย่างเลยครับ สถิตินั้นมีอะไรบ้าง ก็คือการเป็นผู้เล่นที่สามารถมีส่วนร่วมกับประตูและแอสซิสต์ในเกมเกมเดียวได้มากถึง แปด ครั้งนะครับ ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำได้เท่านี้มาก่อนเลย มี เจ็ด ครั้ง แต่ซาลาห์สามารถก้าวข้ามคนเหล่านั้นมาได้ และตอนนี้เนี่ยมีอีกสถิติหนึ่งที่ซาลาห์ขึ้น top chart เลยครับ คือเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับประตูต่อนาทีดีที่สุดเหนือกว่าผู้เล่นคนใดๆที่ผ่านมาในเวทีพรีเมียร์ลีกเลยครับ ซึ่งสถิติของซาลาห์นะครับ จะอธิบายก็คือมีส่วนร่วมกับประตู สามสิบ ลูกจาก สิบแปด เกมที่ผ่านมาคิดเป็นค่าเฉลี่ยประตูหรือแอสซิสต์เนี่ยทุกๆ ห้าสิบสองจุดเจ็ด นาทีนะครับ ทิ้งห่างอันดับสองที่ตามมาอย่างกาเบรียลเชซุสครับ ตอนนั้นอยู่แมนซิตี้ในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เนี่ยอยู่ถึง เกือบเกือบหกนาทีเลยครับ ตอนนั้นกาเบรียลเชซุสทำได้ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นาที และมากกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ในฤดูกาลที่เขาเนี่ยระเบิดฟอร์มเลยครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นฮาแลนด์มีส่วนร่วมไปทั้งหมด สี่สิบสี่ ลูกก็จริงครับ แต่ใช้เวลาไป สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นาที เฉลี่ยแล้วเนี่ยมีแอสซิสต์กับประตูทุกๆ หกสิบสามจุดหนึ่ง ครับ เท่ากับว่าซาลาห์เหนือกว่าฮาแลนด์ สิบเอ็ด นาทีเลยนะครับ อันนี้คือสถิติที่เขารวบรวมมาตลอดเลยครับ เมื่อกี้บอกว่ามีกาเบรียลเชซุสใช่ไหมครับ อันดับสอง อันดับสามเป็นเควินแคมเบลนะครับ ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนั้นลงเล่นไป หกร้อยเก้าสิบสอง นาที มีส่วนร่วม สิบเอ็ด ประตู แล้วก็ทุกๆ หกสิบสองจุดเก้า นาทีนะครับ สถิตินี้หลายคนไม่งงใช่ไหมครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันก็คือการนำเอาไม่ว่าตัวเขาเนี่ยจะทำประตูหรือแอสซิสต์ได้มารวมกัน ตอนนี้ซาลาห์ผ่านไป สิบแปด นัดทำได้ทั้งหมด สามสิบ ลูก คือการมีส่วนร่วมกับประตู สามสิบ ประตูนั่นเอง โอ้ สถิตินี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับสำหรับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ และตอนนี้นะครับ ซาลาห์ก็ทำสกอร์ไป สิบเจ็ด ลูกกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ อันนี้ก็คือรวมกันเป็น สามสิบ ลูกนั่นแหละ ซาลาห์เนี่ยเปลี่ยนระดับผลงานของตัวเองเนี่ยจนเกิดสถิติใหม่ๆ เมื่อกี้ว่าไปแล้วครับ ก็คือการทำประตูหรือแอสซิสต์ในเกมเกมเดียวต่อฤดูกาลได้มากสุด แปด เกมใช่ไหมครับ แล้วถามว่ามันเพิ่งผ่านไปเพียงแค่ สิบแปด เกมเท่านั้น ซาลาห์มีโอกาสเพิ่มตัวเลขนี้ขึ้นมาอีกครับ กับเกมที่ยังเหลืออีกถึง ยี่สิบ นัดนะครับ โห และที่สำคัญตอนนี้เขาอายุ สามสิบสอง ย่างเข้า สามสิบสาม ในช่วงกลางปีนี้ และยังไม่มีทีท่าว่าซาลาห์จะหยุดฟอร์มร้อนแรงของตัวเองได้เลยเลยครับ อาร์เน่อ สล็อตครับ เขาพูดในหลังเกมที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด พูดถึงซาลาห์ครับ เขาบอกว่าหากคุณมองดูตัวเลขของซาลาห์เนี่ยไม่มีทางโต้แย้งได้เลยครับ แต่ก็ยังมีนักเตะคนอื่นๆมากมายในลีกนะครับที่มีคุณภาพสูง แล้วแน่นอนว่าตอนนี้โมอยู่ในระดับนั้น เขาน่าจะยิงได้มากกว่านี้ในวันนี้ นั่นก็คือหมายถึงเกมที่เจอกับเวสต์แฮมนะครับ แล้วสล็อตเองก็ชอบในความขยันของซาลาห์ในขณะที่ไม่มีบอลด้วยนะครับ ซาลาห์หาตำแหน่งได้ดีครับ และสล็อตเองก็บอกว่าหวังจะให้ซาลาห์เนี่ยเป็นแบบนี้ไปอีกนานครับ ช็อตที่สร้างความประทับใจให้กับหลายคนเลยครับในเกมเจอกับเวสต์แฮม เริ่มแรกก็คือจังหวะที่วิ่งไปรับบอลแล้วแตะหนีกองหลังเวสต์แฮม คล้ายๆท่าที่เดนิสเบิร์กแคมป์เคยทำไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนที่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็ผ่านบอลให้คักโปเนี่ยจบสกอร์รวมถึงแอสซิสต์ที่สองของเขาที่พาบอลมาเองเลยครับ เกือบครึ่งสนามแล้วผ่านให้ดิโอโกโชต้าสังหารเข้าไปนั่นก็คือผลงานที่ยอดเยี่ยมของโมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับ ซึ่งไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ย สิ่งสิ่งนั้นมันได้เกิดขึ้นแล้วครับ ถึงแม้ว่าสล็อตเองนะครับ ต้องการให้ทีมเนี่ยสร้างระบบขึ้นมาแบบไม่ต้องการพึ่งพานักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ ตัวซาลาห์เองก็ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เข้าขั้น World Class และสามารถเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมได้ครับ สล็อตพูดในเกม ที่เจอกับเวสต์แฮมนะครับ บอกต่อว่าตัวเขาเนี่ยชอบที่จะเห็นอะไรแบบนี้นะครับ เพราะหากคุณต้องไปพึ่งพาผู้เล่นเพียงคนเดียวในการทำประตู มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ครับ แม้เป็นเรื่องดีที่ว่าผู้เล่นคนนั้นเนี่ยจะทำได้ประตูมากก็ตามนะครับ การได้เห็นผู้เล่นคนอื่นๆทำประตูได้ รวมถึงคุกคามเขตโทษของคู่แข่งได้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับการที่เห็นอะไรแบบนี้ ผลงานของซาลาห์นะครับ ในซีซั่นนี้เนี่ย ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาทำได้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนประตูทั้งหมดที่ลิเวอร์พูลทำได้นะครับ ตัวเลขนี้ซาลาห์เป็นรองเพียงคริสวูดครับ กองหน้าของ Nottingham Forest แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ กองหน้าของ Manchester City คริสวูดทำไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากประตูทั้งหมดที่ Forest ทำได้ ส่วนฮาแลนด์เนี่ยทำไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประตูทั้งหมดที่ Manchester City ทำได้ สถิตินี้คือทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะยิงอย่างเดียว ก็คือทั้งแอสซิสต์รวมถึงการทำประตูด้วย แน่นอนว่าเมื่อมองถึงตัวเลขสถิติคงต้องใช้ประโยคว่าซาลาห์เนี่ยแบกเกมรุกของลิเวอร์พูลมากกว่าที่เคยทำในซีซั่นก่อนๆก็ไม่ผิดนักนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยซาลาห์มีส่วนร่วมจาก สามใน สี่ ของค่าจำนวนประตูที่น่าจะทำได้ทั้งหมดนั่นคือค่า เอ็กซ์ จี นะครับ รวมถึงจังหวะการสร้างโอกาสทำประตูสวยๆของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งที่เขาทำได้เมื่อปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนเรื่องของสภาพจิตใจครับและความเป็นผู้ใหญ่ของซาลาห์เนี่ยก็มีมากขึ้นครับ ครั้งหนึ่งครับอาร์เซนเวนเกอร์ อดีตผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลนะครับเคยแนะนำซาลาห์ว่าให้เล่นแบบเดิมต่อไปครับ ก็คือให้ตั้งใจเล่นเกมรุกแล้วก็เดินหน้าทำประตูไปครับ แล้วซาลาห์ตอนนี้ก็กลายเป็นนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างจนช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะได้ในตอนที่ทีมต้องการพึ่งพาเขามากที่สุดนะครับ ซึ่งถึงแม้ต่อให้ตัวซาลาห์เองฟอร์มจะไม่ดีเท่าไหร่ก็ตาม แต่ซาลาห์ก็ยังสามารถเป็นที่พึ่งพาให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับ ระบบของอาร์เน่อ สล็อตนะครับช่วยให้ซาลาห์ได้อยู่ในพื้นที่สำหรับการเล่นเกมรุกมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ที่ The Athletic เขาวิเคราะห์มาแล้ว หลักฐานที่เห็นก็คือซาลาห์เนี่ยได้จับบอลตรงมุมขวาของกรอบเขตโทษและตรงริมเส้นในพื้นที่สุดท้ายเยอะขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพขึ้นมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อนๆ ซึ่งการที่เขาเล่นได้แบบนี้นะครับทำให้ซาลาห์เนี่ยก็คงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ได้ครับ และเมื่อวันใดที่อาร์เน่อ สล็อตใช้ระบบที่ไร้กองหน้า ธรรมชาตินะครับ ซึ่งให้ซาลาห์ยืนทางขวา และมีโคริคาโปยืนทางซ้าย และมี false nine อย่าง ลุยส์ ดิอาซ ซึ่ง false nine ของดิอาซเนี่ยก็มักจะวิ่งไปวิ่งมาเพื่อสร้างความอันตราย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยช่วยให้ซาลาห์ออกแนวเป็นกองหน้าตัวริมเส้นมากกว่าปีกทั่วๆไปครับ อาร์เนอร์ชมซาลาห์อยู่บ่อยๆนะครับว่ามีความขยัน แต่นอกเหนือจากความขยันแล้วเนี่ยซาลาห์ ยังถูกใช้งานได้อย่างชาญฉลาดครับ และอาจจะมีส่วนสำคัญเลยครับที่ช่วยให้ตัวซาลาห์เนี่ยไม่หมดแรงง่ายๆนะครับ และมันจะมี ตัวเลขที่เขาเนี่ยอธิบายต่อด้วย ก็คือในฤดูกาลนี้นะครับซาลาห์ได้บอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเฉลี่ยเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสาม นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือเป็นตัวเลขด้านนี้ที่น้อยที่สุดเลยนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า อย่างไรก็ตามครับซาลาห์ก็มักจะถูกขอให้บีบกดดันแถวกลางสนามมากขึ้น ซึ่งทำให้ฟูลแบ็กเนี่ย หมายถึงฟูลแบ็กของ ฝั่งคู่แข่งนะครับมีอิสระในการเล่น แต่นี่นะครับไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเนี่ยจะมาวิ่งแทนเขา แต่เมื่อโดมินิก โซบอสไลหรือกระทั่งเคอร์ติส โจนส์เนี่ยอยู่ในฝั่งเดียวกับไรอันกราเฟนแบร์กเช่นเดียวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ซาร่าก็สามารถยืนอยู่แดนหน้าตามเดิมได้ครับ โดยไม่ต้องวิ่งลงมาช่วยเกมรับ หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับก็คือเกมล่าสุดในรูปแบบการเล่นจากต้นเกมที่เจอกับเวสต์แฮมที่ผ่านมา อย่างที่เห็นบนภาพหน้าจอเนี่ยแหละครับ มันอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้นะครับ ที่ว่าจากทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูของซาร่าเนี่ย มีถึง สิบห้า ลูกนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลัง โอ้โห อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน มันบ่งบอกได้เลยครับว่าสภาพร่างกายของซาร่าเนี่ยดีเอามากๆครับ ตัวเขา ดูแลร่างกายของตัวเองดีครับ และเหมือนว่าจะมีสภาพร่างกายที่สดกว่าคู่แข่งเมื่อเข้าสู่ ช่วงท้ายเกมนะครับ ซึ่งตัวซาร่าเองก็สามารถชิงความได้เปรียบจากเรื่องนี้ได้ด้วยครับ ลิเวอร์พูลวางบอล direct หรือวางจากแนวหลังเนี่ยไปยังซาร่าเพื่อให้ตัวซาร่าเองได้ดวลกับคู่แข่งอยู่บ่อยๆนะครับ และตัวเลขการดวลกับคู่แข่งในฤดูกาลนี้ของ ซาร่าเนี่ย มีอัตราการเลี้ยงบอลผ่าน กลับมาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งเลยเลยครับ แต่เมื่อเทียบกับ สามฤดูกาลก่อนแล้วเนี่ย สามฤดูกาลก่อนอย่างในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม รวมถึงฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ซาร่ามีตัวเลขใน ด้านนี้เนี่ยอยู่ที่หลัก สามสิบ เท่านั้นนะครับ ปีที่แล้วอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ย้อนไปเมื่อ สอง ปีก่อนอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ สามฤดูกาลก่อนอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าปีนี้ซาลาห์กระโดดขึ้นมาเลยครับ ในแง่ของการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และตัวซาลาห์เองก็ชอบตัดเข้าด้านในเลยครับ และทะลวงแนวรับของคู่แข่งอย่างที่เราเห็นฟอร์มของเขาในฤดูกาลนี้เลยครับ ซาลาห์นะครับยังมีจังหวะ cross ball จังหวะ open play และการเลี้ยงบอลมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วเขาก็มีส่วนร่วมถึง สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนค่า assist ที่น่าจะเป็นทั้งหมดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ค่า เอ็กซ์ เอ นี่แหละครับ expected assist นะครับ ซึ่งในตัวเลขนี้มันเกือบเท่ากับที่เขาทำได้ในแต่ละซีซั่นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ขณะที่การมีส่วนร่วมกับผลงานด้านสร้างโอกาสทองนะครับทั้งหมดเนี่ยมันตกมาจากฤดูกาลก่อน แต่ฤดูกาลนี้ ซาลาห์เนี่ย ทำแอสซิสต์เยอะขึ้นอย่างที่เราเห็นได้ใช่ไหมครับ แต่นั่นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัวเขาต้องมาแบกภาระสร้างเกมมากกว่าแต่ก่อน แต่มันหมายถึงว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจบสกอร์ได้เฉียบคมมากกว่าเดิมเลยครับ ในเรื่องของสัญญาโมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับ เราทราบมาว่ามันยังเงียบๆอยู่ใช่ไหมครับ แต่ตลอดที่ผ่านมาเรารู้กันได้เลยครับว่าทั้งสองฝ่ายทั้งตัวสโมสรรวมถึงตัวซาลาห์เอง อยากทำงานร่วมกันต่อไปครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้สักที อาจจะเป็นเรื่องของการตกลงตัวเลขค่าเหนื่อยนะครับจำนวนเงินที่ ยังคุยกันไม่ลงตัวเลยครับ ซึ่งในบทสัมภาษณ์ของซาลาห์ที่เจอกับเวสต์แฮมก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าครับ ตามที่ซาลาห์ได้บอก จริงๆแล้วลิเวอร์พูลต้องบอกเลยนะครับว่า คงไม่สามารถปล่อยให้ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมฤดูกาลนี้เลยครับ เป็นซีซั่นสุดท้ายของซาลาห์กับลิเวอร์พูลได้เลยนะครับ เพราะว่าซาลาห์ตอนนี้ยังเรายังมองไม่ออกเลยครับว่าเขาจะหยุดฟอร์มการเล่นแบบนี้เมื่อไหร่ครับ ในเมื่อเขายังเดินหน้าทำสถิติต่อไปเรื่อยๆ และยังเป็นตัวความหวังของลิเวอร์พูลได้แบบนี้เสมอมาในฤดูกาลนี้เลยครับ ในเรื่องของสัญญานะครับ The Athletic บอกว่ามันมีการยื่นข้อเสนอไปแล้วแหละครับ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากนัก นี่นะครับเป็นฤดูกาลที่ แปด ติดต่อกันที่ซาลาห์ทำประตูให้ลิเวอร์พูลได้อย่างน้อย ยี่สิบ ลูกทุกรายการครับ และซาลาห์ก็กำลังทำให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญต่อลิเวอร์พูลมากแค่ไหน และอาจจะมากกว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับ ในตอนนี้นะครับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ดูเหมือนว่ากำลังมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลมากกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมาเลยครับ ทุกครั้งเราจะเห็นว่าซาลาห์ มีรอยยิ้มครับ ไม่ว่าจะอยู่ทั้งในหรือนอกสนาม ซึ่งถ้าเขายังทำแบบนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็ ซาลาห์เองก็คงจะได้ยิ้มพร้อมกับชูถ้วยพรีเมียร์ลีกอย่างที่เขาตั้งใจไว้ครับ อันนี้ก็คือบทความที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ให้เพื่อนๆได้ รับรู้เลยครับเกี่ยวกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ว่าทำไมชายคนนี้เนี่ยถึงเป็นผู้วิเศษครับ เรื่องสัญญาของซาลาห์ ตาม ที่รับรู้จากสื่อหลายๆสื่อก็คาดว่าน่าจะจบกันด้วยดีนะครับ เช่นเดียวกับทางเฟอร์จิล ฟานไดค์นะครับ สองคนนี้ เดวิดออนสตีนบอกว่า สัญญาที่ลิเวอร์พูลจะยื่นให้ก็คือระยะเวลา สอง ปี แล้วก็อยู่ที่เรื่องของค่าเหนื่อย ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ในเรื่องของสัญญาส่วน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็ต้องลุ้นกันครับว่าใจของเจ้าเทรนต์เนี่ยจะอยู่ที่ไหน จะยังอยู่ลิเวอร์พูลไหม หรือจะโยกไปเป็น หัวจิตหัวใจสีขาวที่เรอัลมาดริด จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับ ฟังแล้วรู้สึกรักเขาเพิ่มมากขึ้นไหมครับสำหรับตัวผมซาลาห์เป็นคนที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องมีเอาไว้ครับ เราไม่สามารถที่จะปล่อยซาลาห์ได้เลยครับ เมื่อฟอร์มของเขายังมาตรฐานสูงและสูงขึ้นเรื่อยๆ แบบที่เรายังคาดการณ์ไม่ถูกเลยว่าเขาจะถอยลงเมื่อไหร่ ก็ขอให้ซาลาห์อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ และขอให้ปีนี้เป็นปีของโมฮาเหม็ด ซาลาห์และก็ลิเวอร์พูลด้วย วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและ ฟังจบแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ